เปิดครับ อ่านี่ก็จะเป็นแปลง ทดลองนะครับ โดยใช้ อ่าตัว Arduino ควบคุมนะครับ ในการปิดเปิดในการรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็จะมีอ่ามอเตอร์วาล์วนะครับควบคุมทั้งหมดสาม สามตัวนะครับ อ่าก็จะอยู่ในตรงผ้าสีขาวนะครับ อ่าตอนนี้ แถวที่หนึ่งทำงานนะครับ ตอนนี้แถวที่หนึ่งทำงาน ครับ ก็จะทำงานจนกว่า จะครบเวลาตามกำหนดก็จะดับนะครับ แถวถัดไปก็ทำงานนั่นเองนะครับ โดยควบคุมการปิดเปิดน้ำโดยตัว นี่ครับ มอเตอร์วาล์วหรือบอลวาล์วไฟฟ้านั่นเองนะครับ ควบคุมโดยบอร์ด Arduino นะครับ อ่านี่คือแถวที่หนึ่งทำงานครับ ส่วนแถวแถวที่สอง กับแถวที่สามนี่คือหยุดหยุดทำงานอยู่นะครับ อ่าก็จะเป็นแปลงทดลองปลูกผัก ไว้ทานเองนั่นเอง อ่าตอนนี้แถวที่หนึ่งทำงานอยู่นะครับ ก็ วาล์วด้านบนครับวาล์วหัวสปริงเกอร์ด้านบนก็จะมีตัวปรับ ปรับแรงดันน้ำนะครับ อ่านะครับ เพื่อให้ น้ำของ แต่ละต้นนะครับ กระจายน้ำในรัศมีที่เท่าๆกันเท่าๆกันนั่นเอง ครับ อันนี้แถวที่หนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้ก็ แถวที่หนึ่งก็สั่ง ตัวบอลวาล์วไฟฟ้าอยู่ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ ผมให้แถวที่สามทำงานต่อนะครับ ก็คือแถวนี้นะครับ อ่า อ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นบอลวาล์วไฟฟ้านั่นเองนะครับ หรือมอเตอร์วาล์วนั่นเองนะครับ ควบคุมโดยบอร์ด Arduino นะครับ อ่าแถวกลางอยู่ทำงานอยู่ครับ ตอนนี้แถวที่แถวที่สามทำงานนะครับ อ่าแถวนี้ทำงานนะครับ ก็ทำงานจนกว่าจะครบเวลาตามที่กำหนดไว้ ก็จะหยุดทำงานนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ครบ ก็จะทำแบบนี้ให้ครบสามแถวนั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้แถวที่สามก็อยู่ทำงานแล้วนะครับ ก็ตัว Arduino นะครับ ก็จะไปสั่งตัวแถวแถวที่สองครับคือแถวกลางทำงานนะครับนั่นเองนะครับ ก็เป็นแถวนี้นะครับ ก็เป็นแปลงทดลองครับในการ ทดลองระบบนั่นเองนะครับ อ่าแถวแถวกลางก็ทำงานครับ แถวที่หนึ่งกับแถวที่สามก็จะอยู่ทำงานนั่นเอง ก็การทำงานก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยครับ ก็ตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็จะตั้งหนึ่งวันครับ ก็จะรดน้ำประมาณ อ่า สามครั้งนั่นเองนะครับ ก็เป็นการทำงานอัตโนมัตินั่นเอง ก็เป็นอุปกรณ์เก่านั่นเองนะครับ ที่เราได้มาทำแปลงทดลองนั่นเองนะครับ อุปกรณ์จากการเหลือใช้นั่นเองนะครับ ก็ประหยัดงบประมาณได้ระดับหนึ่งนั่นเองครับ ก็ถ้าไปจ้างทำก็น่าราคาสูงอยู่ครับ ระบบนี้ โอเค ก็ เสร็จสิ้นในการ รดน้ำนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับ